เพจดังเผย เบลล่าราณี โสดและสวยมากล่าสุดมีพระเอกรุ่นน้องมาชอบ ต้องบอกว่าโสดแล้วเนื้อหอมสุดๆสำหรับนางเอกดัง เบลล่าราณี หลังออกมาให้สัมภาษณ์งานเปิดตัวพรีเซนเตอร์ ออฟคิวซอฟ ถึงหัวใจของตัวเองตอนนี้ว่าถึงแม้จะไม่มีหวานใจ แต่เธอก็มีหนุ่มมาจีบไม่ขาด ล่าสุดทางเพจเจ๊มอยหนึ่งร้อยแปดก็ได้ออกมาเผยรายละเอียดในการสัมภาษณ์พร้อมทั้งทิ้งปมให้ชาวเน็ตได้ไปต่อยอดความคิดกันเล็กๆน้อยๆ โดยระบุว่าเรื่อง move on หรือยังแม่นายบอกว่าเบลไม่มีเวลาอะไม่มีเวลาจริงๆ มีคนพยายามเข้ามาจีบเราเยอะไหม ตอนนี้มันไม่มีเวลาจริงๆ บางทีเบลได้หยุดแค่เดือนละครั้ง เบลก็อยากที่จะเอาเวลาไปทำเล็บไปตัดผม ไปดูแลตัวเองก่อนและเรื่องคนมาตามจีบก็มีบ้างบางทีก็เพื่อนของเพื่อนบ้างบลาบลาและที่กูรู้มา มีพระเอกรุ่นน้องชอบแม่นายด้วย อ้อยหยอกหยอกแต่ที่อยากบอกแม่นายคือแฮชแท็กอีพีเมียพี่หมื่น เอาละสิพระเอกรุ่นน้องที่ชอบเบลล่าจะเป็นใครกันนะงานนี้ชาวเน็ตต้องตามเผือกกันต่อไปจ้า